วันนี้นะครับจะพามาอัปเดต ถนน มิตรภาพเส้น อุดรไปหนองคายนะครับ หลังจากที่ ปรับปรุงถนนนะครับ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นถนน สี่เลนแต่ว่าซ้ายขวานี้อย่างละสองเลนนะครับ ตอนนี้ ทางหลวงเขามา เพิ่มเป็นฝั่งละเลนก็จะเป็น ถนนหกเลนนะครับ ซ้ายขวานี้ก็คือฝั่งละสามเลน ตอนนี้ถนนใกล้จะเสร็จ แล้วนะครับ ตั้งแต่ แถวแถวบ้าน ก่อนจะเข้าอุดรนะครับ แต่นี้เป็นเส้นอุดรไปหนองคาย เสร็จ ไปแล้วนะครับ ก็เลยลองมาขับรถดูว่าสภาพ ผิวของถนนเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้นี่ น่าจะเป็นช่างชุดเก่าหรือว่าเป็น คือสันนิษฐานว่า ในช่วงตรงนี้เนี่ย ระดับของถนนแล้วก็ความเรียบของถนน ก็ดีนะครับพอ พอขับแล้วก็รู้สึกว่าใช้ได้ แต่ปัญหาก็คือตั้งแต่ หน้าที่จะ เข้าอุดรไปนาขาเนี่ยครับ ในโซนนี้เนี่ย ขับไม่ดีเลยนะครับเวลาเราขับไปเนี่ยรถ เขาเรียกว่าจะมีเสียงเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็ถนนผิวไม่เรียบนะครับ ผิว พื้นผิวของถนนนี้จะขรุขระมากนะครับถ้าเทียบกับตรงนี้นะครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าช่างอาจจะเป็นคนละชุดหรือเปล่า แต่ก่อนนี้ ผมเห็นทางหลวงเขาใช้ รถนะครับในการเทคอนกรีตนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย พอทำไปนานๆแล้วไม่รู้ว่ายังไง ใช้คนเทนะครับ ใช้คนเทแล้วก็ สันนิษฐานว่า ถนนระหว่างรอยต่อ ตรงช่วงช่วงที่รับรอยต่อตรงที่เขารับเหมาเนี่ยครับ อาจจะไม่ได้ใช้รถทั้งหมดนะครับ อาจจะเป็นช่างคนละชุด ก็เลยทำให้มาตรฐานของถนนนี้ไม่ได้นะครับ แต่ตรงนี้พออนุโลมต้องใช้คำว่าพออนุโลมได้นะครับ นี่ครับ จะสังเกตเวลาขับไปแล้วเนี่ย กล้องของผมนี่ก็จะสั่นเป็น ระยะระยะนะ คิดว่าทางหลวงน่าจะตรวจผ่านไปแล้ว แต่เส้น ที่จะ อ่า ออกมา จากอุดร แต่ถ้า ขับมาจากหนองคาย เลยจากนาขามานะครับ แถวแถว ร้านกาแฟไหม ออกมาตรงโซนๆนั้นนะครับ ถนนค่อนข้างจะขรุขระมาก คิดว่าน่าจะไม่ผ่าน เห็นเจ้าหน้าที่มีขีดเส้นแดงกากบาทไว้หลายที่เลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็โอเคอยู่ อัปเดตให้ดูนะครับว่า เส้นมิตรภาพ อุดรไปหนองคาย หลังจากที่ทำเป็น สามเลนแล้วเนี่ยนะครับ ว่ามันขับดีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ เสร็จไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเอารถมาเทเนี่ย ผมว่าความเรียบของถนนจะจะเรียบกว่า แล้วก็ ดีกว่ากันเยอะ ดีกว่าที่เราใช้คนเทตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาใช้คนเทนะ แล้วทีนี้ เวลาปาดหน้าเนี่ย ก็ใช้คนปาดหน้าเหมือนกัน เอา เอาเครื่องมือประยุกต์ขึ้นมาเองนะครับ เวลา เราจะสังเกตเวลาเรานั่งรถตู้โดยสารหรือว่ารถทัวร์ก็แล้วแต่ มันก็จะเสียงดังตรึด ตรึด ตรึด อันนี้คนที่โดยสารรถ ทุกวันนี้จะรู้เลยว่าถ้าเกิดว่าท่านนั่งแล้วแบบนอนไม่หลับนี่เป็นเพราะว่าถนนคอนกรีตนี่แหละครับ อันนี้บ่งบอกให้เห็น ถึงคุณภาพในการทำถนนของบ้านเรานะครับ อันนี้หลังจากที่ลงจากคอนกรีตแล้วมันจะเป็น ยางมะตอยนะครับ นี่ครับ ก่อนจะเข้าเขตของเมืองหนองคาย เนี่ย แต่ผมยังชอบแบบ ลาดยางมะตอยนะครับ เพราะว่า การยืดหยุ่นของถนนนี่มันจะดีกว่า แล้วก็มันจะขับนุ่มกว่านะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเบรกหรือว่าอะไรมันก็จะทำให้ มัน เบรกแล้วมัน มันหนึบกว่านะครับ ในต่างประเทศนี้เขาจะ ใช้ ยางมะตอยเป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะ แถวแคนาดาอเมริกาก็แล้วแต่นะครับ เพราะเขาคำนึงถึงการลดอุบัติเหตุ แต่บ้านเรานี่ก็คือ เราคำนึงถึงผลประโยชน์มากกว่านะครับ มันก็เลยทำให้ อุบัติเหตุบ้านเราเนี่ยเกิดขึ้นเยอะ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า ทางถนนของเรานี่แหละนะครับ ส่วนเรื่องเมาแล้วขับหรือไม่ขับตรงนั้นนี่ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่ง แต่สาเหตุหลักๆเนี่ยก็คือถนนเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้คอนกรีตเนี่ย เวลาเราเบรกกระทันหันเนี่ย รถมันจะไม่หยุด มันจะถลายนะครับ ก็เสี่ยงต่อเกิดการ เกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ อันนี้ขับนิ่มมากเลยสังเกตกล้องของผมนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมถ่ายแล้วก็ขับไปด้วยกล้องมันจะไม่ค่อยสั่นมากนะครับ นั่นแสดงว่า คอนคอนกรีตกับ ยางมะตอยเนี่ย ยางมะตอยจะดีกว่าเยอะเลยนะครับ ขับนิ่มแล้วก็นิ่ง นะครับ ขับไปได้เรื่อยๆเลย เราก็ไม่เหนื่อยด้วยนะครับ เวลาเราขับรถ แต่ถ้าเป็นคอนกรีตเราจะต้องจับพวงมาลัยอยู่ตลอดเลย ทำให้เวลาขับแล้วมันเหนื่อยมันล้านะครับ ยิ่ง เส้นทางตั้งแต่ขอนแก่นไปถึง โคราชไปสระบุรีนะครับ ยิ่งเป็นถนนหลัก คนสัญจรไปเยอะเนี่ย มาทุกสารทิศ แต่เราดันไปเทคอนกรีตนะครับ นี่แหละเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ ทำไมปัญหาอุบัติเหตุในประเทศของเราไม่เคยลดเลย เนี่ย ถ้าเป็น ยางมะตอยนี่ก็จะขับไปได้ตลอด นิ่งมาก ถือว่าดีเลยนะครับในช่วง ช่วงที่ ก่อนที่เราจะเข้าหนองคายเนี่ยเขายังไม่ได้เทคอนกรีต ก็ไม่ต้องเทคอนกรีตนะดีแล้วครับขอให้เป็นแบบนี้ครับไม่ต้องเทคอนกรีตนะ แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว อาจจะมีบางจุดที่มัน พอรถวิ่งไปนานๆแล้วมันอาจจะแบบถนนแตกชำรุดบ้างก็ ซ่อมไปตามสภาพผมว่าก็ยังดีกว่าเราไปเทคอนกรีตนะครับ คอนกรีตนี้ถ้าเกิดว่ามันแตกมันร้าวก็ต้อง ก็ยิ่งหนักกว่ายางมะตอยเวลาซ่อมอีกนะครับ ผมว่าแบบนี้ก็โอเคนะครับวิ่งไปได้ดี สบายๆแล้วอีกอย่างยางมะตอยมันก็ทำให้ ไอ้ ดอกยางรถ ของพวกเราเนี่ยมัน มันช่วยไม่ให้ดอกยางมันหมดเร็วนะ ถ้าพวกเราขับเส้นทาง คอนกรีตบ่อยๆนานๆเนี่ยแป๊บเดียวเปลี่ยนยางอีกแล้วนะครับ ก็ทำให้เปลือง เปลืองเงินเราอีกนะ เปลืองทรัพยากรอีก บางทีเราคิดว่าไอ้คอนกรีตเนี่ย มันถูกเวลาเท แต่ถ้าคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของ ประชาชนแล้วเนี่ย กลับมาเทียบกับคอนกรีตแล้วผมว่าการรักษาตัว ของ ผู้ประสบอุบัติเหตุมันจะเยอะกว่าการทำถนนด้วยซ้ำไปนะครับ เนี่ยก็จะใกล้เมษาแล้วเนี่ย อีกสองสามวันนี้ก็จะ ถึงสงกรานต์แล้วนะครับ ผมว่า รณรงค์ให้ใช้ ยางมะตอยดีกว่านะครับในการทำถนน เพื่อความปลอดภัยของ ผู้ขับขี่นะครับผู้ใช้ถนน งบประมาณอาจจะเยอะกว่าทำคอนกรีตแต่ทีนี้ มันก็ปลอดภัยกว่าคอนกรีตนะครับ ไม่ต้องเอางบประมาณไปรักษา คนไข้คนป่วยเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวนี้โอ้โห แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ รถหวอพยาบาลวิ่งหาวรถชนกัน รถเกิดอุบัติเหตุ ตรงนั้นตรงนี้ เราก็จะไปคิดแต่ว่าเขา กินเหล้าเมาแล้วขับขับรถประมาท จริงๆเราก็ไม่ได้นึกถึงตรง ถนนสัญจรมั่งนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับการ ทำถนน เส้นอุดรไปหนองคายให้ดูนะครับ ก็เลยพูด ถึงเกี่ยวกับ ประโยชน์ยางมะตอยกับคอนกรีตให้ ให้พอ ไม่เหงานะครับในการชมคลิป อันนี้ถึงแยกแยกอะไรเนาะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ อันนี้แยก แยกอะไรผมก็ลืม ตำบล ค่ายบกหวาน อ๋อ แยกค่ายบกหวาน โอเคจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ